สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องเข้ามาเก็บเห็ดเฟียงนะครับ หลังจากที่มื้อวานเนี่ยเก็บออกไปแล้วนะครับ เกือบโลพุ้นนะครับ ผมเก็บออกไป มื้อนี้ตื่นขึ้นมาเบิ่งยามมื้อเช้าได้บานนะครับ ได้บานจนเฒ่านะครับพี่น้อง มันเกิดไวนะครับ เห็ดเฟียงนี่อาทิตย์หว่างหนึ่งน่ะเจอแดดนะครับ เอ้ย เจอฝนนะครับพี่น้อง เจอฝนเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับ บ่มีแดด เพิ่นก็เลยบ่ค่อยออกนะครับ พออาทิตย์นี้นะครับ เจอแดดมื้อวานนะครับ มื้อนี้ก็เริ่มขึ้นนะครับ คันเพิ่นเจอแต่ฝนหลายเพิ่นก็จะบ่ให้ดอกเฮานะครับ คันเพิ่นเจอแดดแน่นะครับ เพิ่นก็จะให้นะครับ คันมื้อใดแดดแฮงๆนี่แฮงจะให้หลายนะครับเนี่ยเนาะ ขนาดมื้อวานผมมาเก็บออกไปนะครับ มื้อนี้ตื่นขึ้นมาเบิ่งยามมื้อเช้าก็ยังได้แก่นะครับ เห็ดฟางนี่ต้องมีแดดนะครับ เพิ่นมักแดดหลายนะครับ พอเฟียงเพิ่นได้หึมแล้ว คันได้ถืกแดดคู่มื้อนะครับ เพิ่นก็จะแฮ่งจะเกิดดีนะครับ ขนาดเมื่อวานผมเก็บออกไปแล้วนะครับ ตั้งหลายนะครับเนี่ย <laughs> ยังได้แก่นะครับ ได้แก่ได้เฒ่านะครับ มีเครือบักบวบกับเครือบักแตงเริ่มพันนะครับ เริ่มแดดเข้าบ่ได้ แต่ว่าก็ยังให้ดอกหลายคือเก่านะครับ เป็นเห็ดเฟือง เห็ดฟางที่บ่ได้เอาเชื้อมาใส่เลยนะครับ เป็นเชื้อของธรรมชาตินะ เป็นเชื้อของเพิ่นเองนะครับ พอเฮาเอาเฟียงมากองไว้แล้วเฟียงถืกแดด เชื้อมันก็จะเดินเองนะครับ ก็จะเกิดเองเลย ผมว่าเฟืองที่เฮาอัดมานะครับ เห็ดเชื้อมันจะเดินดีกว่าเฟียงเป็นกองนะครับ เฟียงเป็นกองของผมก็มีนะครับ กองข้างใต้ ที่เคยเห็นมา เขาแต่เป็นดอกเดียวน้อยๆนะครับ แต่สู้เฟียงอัดบ่ได้นะครับ เฟียงอัดจะออกดีนะครับ บ่ต้องซื้อเชื้อซื้อหยังมาใส่นะครับ พอเพิ่นหน้าฝนมา พอเพิ่นถืกฝนนะครับ ถืกฝนเฟียงเฮานี่เปียกชุ่มนะครับ พอเพิ่นถืกแดดสองสามมื้อเพิ่นก็จะเกิดเองนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ บ่หาแต่เชื้อ เอาเชื้อเอาหยังมาใส่นะครับ มันก็จะเกิดเองของเพิ่นเลยนะครับ นี่ครับ คันพี่น้องท่านใดอยากปลูกนะครับ คันพี่น้องมีฟางนะครับ บ่ซั้นก็ไปซื้อฟางเพิ่นก็ได้นะครับ ฟางข้าวเหนียวข้าวเจ้าอิหยังก็ได้นะครับ สองสามก้อนนำมาไว้บ้านนะครับ ไว้แล้วก็หดน้ำนะครับ ชุ่มๆนะครับ ช่วงหน้าฝน หดน้ำแล้วก็ปล่อยมันถืกแดด แล้วฝนมาเพิ่นก็จะเปียกชุ่มเอง แล้วถืกแดดมันก็จะเกิดเองนะครับ นี่ครับ ของผมก็บ่ได้หดเลยนะครับ มีแต่ฝนมาถืกแล้วก็ปล่อยมันเกิดเองเลยนะครับ นี่นะครับ เริ่มถืกแดดเมื่อวานนะครับ กำลังเริ่มหลายแล้วนะครับ นะครับพี่น้อง น้อยๆ ก็กำลังขึ้นนะครับ กำลังหลายนี่ครับ พวกนี้แหละครับ ที่ผมบ่เห็นเมื่อวานนะ ตื่นมายามเช้าก็เป็นเช่นนี้เลยนะครับเนี่ยครับ บานออกมาแก่เลยนะครับ ดอกน้อยก็กำลังผุดหลายนะครับ ฝั่งทางพุ้นก็ผุดหลายคือกันนะครับ เอา มื้อนี้ก็เข้ามาเก็บเห็ดเฟียงนะครับ บ่มีหยังหลายนะครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่ก็แล้วกันเด้อครับ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ